สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random นะคะ วันนี้เราจะมาพบกันกับหัวข้อคำทำนาย เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่กองนี้นะคะ ในการทำนายหัวข้อในวันนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแค่ไหนนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้นะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่สองดาบ ได้ไพ่ควีนไม้ ได้ไพ่ สิบไม้ ได้ไพ่เดท ได้ไพ่สามถ้วย ได้ไพ่เก้าถ้วย และได้ไพ่สี่ดาบนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้ในตอนนี้นะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างจะหนักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ เนื่องจากว่าน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะเป็นเขานะคะ ซึ่งไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ในช่วงแรกๆ การพูดการคุยดูเหมือนว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเปิดใจให้กับคุณมากนักในช่วงแรกๆ จึงทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หลายครั้งที่คุณคิดอยากจะหยุด คิดอยากจะหยุด คิดไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนเลย นะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเปิดใจกับคุณเท่าที่ควร คุณอ่านเขาไม่ออก คุณคาด <coughs> ขอโทษค่ะ คุณคาดเดาเขาไม่ออกว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ เขามองว่าคุณเป็นคนรัก หรือเขาเห็นคุณเป็นแค่คนคุย นะคะ คุณสับสนว้าวุ่นใจมากในช่วงแรกๆของการพูดคุยของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันในช่วงแรกๆนะคะ ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มามาหายหาย บางทีก็ชัดเจน นะคะ บางทีก็นิ่งเงียบ บางครั้งก็หายไปเลย นะ มันยังทำให้คนรู้สึกสับสนมากๆ แล้วบางครั้งความสัมพันธ์เนี่ยแทบจะไม่มีการเขาเรียกว่าบางครั้งอาจจะแทบไม่มีการได้พูดคุยกันเลย เขานี่แหละเป็นฝ่ายที่มักจะเงียบหายจากความสัมพันธ์ เขานี่แหละเป็นฝ่ายที่ ไม่ค่อยมีความชัดเจนให้กับคุณนะคะไม่มี action อะไรที่ทำให้คุณได้มั่นใจในตัวเขาไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เลย บางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีตัวเลือกเยอะ นะคะมีคนเข้าหาเขาเยอะ จึงทำให้เขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ นะจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปต่อแล้วคุณเหนื่อยแล้วอยากจะไปไหนก็ไปเถอะฉันไม่เอาละฉันพอละ แต่พอเวลาเขามาง้อคุณคุณก็ใจอ่อนกลับไปในความสัมพันธ์เหมือนเดิม นะ ทุกครั้งที่คุณได้เจอเขา หรือทุกครั้งที่เขาติดต่อมาหาคุณพูดคุยกับคุณมีเวลาได้ใกล้ชิดกันมีเวลาได้อยู่ด้วยกันคุณจะมีความสุขมาก นะคะแต่เวลาไหนที่เขาห่างหายไป ไม่ได้ส่งข้อความไม่ได้พูดคุยกันคุณก็เริ่มคิดมากอีกแล้ว นะคะคุณก็เริ่มสับสนอีกแล้ว นะว่าคุณจะเอายังไงดีคุณจะไปต่อยังไงดีมันเหมือนมันเป็นความรักที่มันมีความทุกข์เจือปนอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความไม่มั่นคงไม่แน่นอนอยู่ในความสัมพันธ์ นะคะคุณรู้สึกคุณเหนื่อยนะคุณรู้สึกคุณสับสนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเป็นตัวเลือกของเขาอยู่หรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักที ทำไมเขาไม่เขาถึงไม่ให้สถานะในความสัมพันธ์นี้สักทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าจริงๆแล้วนะคะเขาคิดเช่นไรกับคุณ ได้ไพ่ แปดดาบ คนคนนี้เป็นคนที่ ดูยากนะคะ เหมือนชีวิตเขามีปัญหาอะไรอยู่ตลอดเวลานะหรือเป็นคนที่มักจะมีปัญหาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา เขามีปัญหาหลายๆหลายหลายๆอย่างในชีวิตเขามีเรื่องที่เขาจะต้องรับมือแก้ไขกับปัญหาในชีวิตเขาที่เขาจะต้องเจออยู่ในเวลานี้ ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่สองถ้วย และได้ไพ่ The Lovers นะคะช่วงแรกในความสัมพันธ์ ที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณช่วงแรกในความสัมพันธ์ที่เขาทำให้คุณทุกข์ใจทำให้คุณสับสน ถึงขนาดทำให้บางครั้งคุณอยากจะหยุดความสัมพันธ์อยากที่จะเลิกอยากที่จะถอยด้วยซ้ำไป นะคะนั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาน่ะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องเคลียร์ที่เขาต้องจัดการปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะบอกให้คุณรู้ได้ หรือเป็นปัญหาส่วนตัวที่เขาคิดว่าเขาไม่อยากให้คุณจะต้องมายุ่งยากใจกับปัญหาของเขาไม่อยากไปดึงคุณเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ปัญหาในชีวิตเขา นะคะถ้าถามว่าในเวลานี้เขารู้สึกเช่นไรกับคุณต้องบอกเลยว่าเขามีใจให้กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาได้อยู่ใกล้ด้วยได้เจอหน้าได้พูดได้คุยแล้วเขารู้สึกสบายใจ นะคะในความสัมพันธ์นี้เขายังอยากไปต่อกับคุณ นะเขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณด้วย <coughs> เพียงแค่ว่าให้เวลาเขานิดหนึ่ง ให้เวลาเขาได้ไปเคลียร์ไปจัดการปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังปัญหาเก่าๆนะคะที่เขายังต้องใช้เวลาในการสะสางในการแก้ไขของเขาอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปนะ ปัญหาส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นสถานะความสัมพันธ์เก่าๆของเขาคนเก่าๆของเขานะคะที่เขาต้องเคลียร์ซึ่งอีกไม่นานเขาจะสามารถเคลียร์และจัดการปัญหาในส่วนนั้นได้ปัญหาที่คุณไม่เคยรู้ปัญหาที่เขาไม่เคยบอกคุณ นะคะ อีกไม่นานเขาจะจัดการกับปัญหาส่วนตัวของเขาได้สำเร็จ แล้วเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณความสัมพันธ์นี้เขาอยากมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาและเขาก็รู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณน่ะเข้ากันกับเขาได้ค่อนข้างดี เขารับได้นะเขารับรู้ได้ถึงพลังงานความรักความห่วงใยความจริงใจที่คุณมีให้กับเขา หรือหลายครั้งนะคะที่เขาทำให้คุณรู้สึกสับสน หลายครั้งที่เขาอาจจะทำให้คุณน้อยใจ หรือหลายครั้งที่ว่าอาจจะทำให้คุณคิดอยากที่จะตัดจบความสัมพันธ์นี้ นะคะเขารู้นะคะเขารู้ว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะสร้างปัญหาให้คุณไม่สบายใจหลายหลายครั้ง นะคะ เขาแค่ขอเวลาเคลียร์ปัญหาของเขา อีกไม่นานคุณจะได้รับความชัดเจนจากเขาความรู้สึกที่เขามีต่อคุณบอกเลยว่า เขารู้สึกว่าคุณ กับเขาเข้ากันได้ดีและดีมากๆด้วยเขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณแบบจริงจังยาวนานและก็อยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณด้วยค่ะ เราจะมาต่อกันด้วยไพ่สำรับนี้นะคะโรแมนติกทาโร่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแค่ไหนนะคะ ได้ไพ่ High Priestess คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดเขานะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่อ่อนหวาน เป็นคนที่บางครั้งก็คาดเดาอารมณ์ความรู้สึกคุณยากด้วยเช่นกัน คุณเป็นคนที่คิดมากคุณเป็นคนที่น้อยใจง่ายคุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย คุณเป็นคนที่อารมณ์ เขาเรียกว่ามักจะมีความสับสนในตัวคุณเองนะ นะคะคุณเป็นคนที่รักใครและรักจริง แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งคุณก็เหมือนลักษณะของการเรียกร้องเรียกร้องเวลาจากเขาเรียกร้องความใส่ใจความห่วงใยจากเขานะคะอันนั้นก็คือเป็นอารมณ์ที่เก็บซ่อนอยู่ในตัวคุณอยู่ในใจคุณซึ่งเขารับรู้ได้เขาสัมผัสได้ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา High Priestess นะคะคุณมีมีเสน่ห์ดึงดูด ความรู้สึกของเขา เขามองว่าคุณไม่เหมือน หลายๆคนที่เขาเคยเจอมานะ ได้ไพ่ The Fool เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นคุณ เขาชอบคุณนะคะถูกใจคุณ ตั้งแต่ครั้งแรก ที่คุณกับเขาได้เจอหน้ากันเลยนะ หรือเขาเรียกว่าเขาแอบมองคุณมานานแล้ว นะคะเฝ้ามองคุณมานานแล้วโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว นะเขารู้สึกว่าคุณ เป็นคนที่ มีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ หรือนะคะเขามองว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์ อย่างที่เขาเองเขาก็บอกตัวเองไม่ได้นะคะว่าทำไมเขาถึงได้ถูกตาต้องใจคุณเหลือเกิน เนาะจากคนที่ไม่เคยคิดที่จะจริงจังในความสัมพันธ์กับใคร จากคนที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะคะจากคนที่ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานเฮฮา แต่ในวันที่เขามาเจอคุณ เขารู้สึกสะดุดตาสะดุดใจในตัวคุณตั้งแต่นาทีแรกครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าคุณเลย ได้ไพ่เจ็ดไม้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีกำแพง นะคุณเป็นคนที่มีกำแพง บางครั้งคุณก็เหมือนเป็นคนที่เข้าถึงได้ค่อนข้างยาก นะแล้วในความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขาช่วงแรกๆในความสัมพันธ์อาจจะมีบ้างมีความไม่เข้าใจกันบ้าง นะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยความรัก นะที่มีต่อกันด้วยสายใยแห่งรักบางอย่างที่ผูกมัดคุณเอาไว้ด้วยกัน นะคะไม่ว่าจะมีประเด็นจะมีปัญหากันมากมายเพียงใด สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ปล่อยมือไปจากกัน นะในความสัมพันธ์นี้ ในอดีตของเขาก็อาจจะเคยมีใครมาก่อนก็ตาม แต่ในวันที่เขาได้มาเจอคุณ นะคะ เขาจะเคลียร์เรื่องต่อเรื่องราวเก่าๆของเขาให้จบสิ้นเพื่อที่เขาจะได้มาเริ่มต้นกับคุณ นะคะเขาอยากให้คุณเป็นตัวจริงในชีวิตของเขา นะเขาอยากให้ในชีวิตเขามีแค่คุณและเขาเท่านั้น นะคะ แน่นอนความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขามันไม่ง่ายกว่าจะมาถึงจุดลงเอยกว่าจะมาถึงจุดที่ได้ชัดเจนซึ่งกันและกันคุณกับเขาอาจจะต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาอะไรต่างๆเรื่องราวระหว่างทาง มาค่อนข้างเยอะ นะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่ก็จะได้ มาลงเอยกัน นะคะได้ มาพัฒนาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไพ่ควีนดาบ ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ คิงดาบ จากนี้ไปในความสัมพันธ์เขาจะเริ่มมีความชัดเจนให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ควีนดาบกับคิงดาบ นะไพ่ ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งการเป็นคู่กันบางคนคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่าย นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะดาบกับดาบนะคิงกับควีน ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่เหมือนกันต่างคนต่างมีความชัดเจนในความสัมพันธ์เหมือนเหมือนกัน นะคะสุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่ก็คือคู่กันเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้เป็นอย่างดีเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความชัดเจนมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่มีให้แก่กัน นะคะในเวลานี้ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแค่ไหนนะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ได้ไพ่เดอะสตาร์ จงวางใจจงสบายใจจงผ่อนคลายในความสัมพันธ์นี้ อย่าได้ตึงเกินไปอย่าได้เครียดเกินไปอย่าได้คิดมากจนเกินไป นะคะทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดสิ้นแล้ว โดยที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ นะคะเพราะฉะนั้นคุณจงดำเนินความสัมพันธ์นี้ด้วยความสุขด้วยความผ่อนคลาย มองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความสุขให้กับคุณนะคะอย่าได้ตึงเกินไปอย่าได้หย่อนเกินไปอย่าได้คิดมากจนแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอน ได้ไพ่ใบนี้เข้ามา ความชัดเจนอยู่ยังเบื้องหน้าคุณแล้ว การพบเจอกันระหว่างคุณและเขา ทุกสิ่งได้ถูกกำหนดเอาไว้จากเบื้องบนจากพรหมลิขิตนะคะคุณกับเขาคือคู่บุญที่เคยสร้างบุญร่วมกันมา จึงทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ได้ไพ่ใบนี้เข้ามา เขาคือคนที่จะมาคุ้มครองดูแลปกป้องคุณ เขาคือคนที่จะเข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์ในชีวิตคุณ แน่นอนนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก อาจจะแตกต่างกันด้วยสีผิว วัฒนธรรม เชื้อชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกล ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ทุกสิ่ง ล้วนถูกกำหนดไว้แล้วด้วย โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบนที่นำพาให้คุณกับเขาจะต้องมาเจอมารัก แล้วก็ได้ลงเอยกัน เพียงแค่ว่าในช่วงแรกคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆร่วมกันก่อน ได้ไพ่ใบนี้เข้ามานะคะ ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่ที่อยู่ห่างกันอยู่ไกลกัน ชีวิตคุณกำลังจะมีการเดินทาง มีการโยกย้ายเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีการย้ายถิ่นฐานย้ายภูมิลำเนานะคะ เพื่อไปสร้างครอบครัวไปตั้งรกรากอยู่กับเขา ได้ไพ่ใบนี้เข้ามาอีกนะคะ ความสวยงามในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้ไปอยู่ยังดินแดนที่สวยงาม จะได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ที่ที่ทำให้คุณมีความสุข สุขกาย สบายใจ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ขอจงอย่าได้กังวลไปเลยนะคะ อย่าได้เบื่อหน่าย เวลาของการอดทนของคุณกำลังจะสิ้นสุดแล้ว นะคะ การเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แค่รอเวลาเท่านั้น อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรู้สึกเหนื่อย กับสถานการณ์ในเวลานี้ที่คุณกำลังจะได้เจอ ไพ่ท้ายสำรับได้ไพ่ใบนี้เข้ามา การเดินทางกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น ความชัดเจน ความมั่นคงกำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างกันอยู่ไกลกัน การเดินทางมาพบมาเจอระหว่างเขากับคุณกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ค่ะ ไพ่ข้อความ จากจักรวาล อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ข้อความจากจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณ เธอจะสมปรารถนาในเร็วๆนี้ค่ะ รอเวลานะคะ ตามที่บอกไปว่าคุณอาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่งนะคะ เราจะมาดูไพ่ข้อความ ข้อความจากเขาถึงคุณ ข้อความจากใจเขา ที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ความรู้สึกภายในใจของเขาที่อยากจะบอกกับคุณ ข้อความจากใจเขา สิ่งที่อยู่ในใจเขา เขาคนนั้น คนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้ คนที่คุณกับเขาอยู่ในประเด็นในเวลานี้นะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะ ข้อความจากใจเขาถึงคุณ ฉันรู้แล้วว่าฉันตัดสินใจผิด ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจไปบ้างกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาขอโทษ เขาเห็นแก่ตัวที่ทำแบบนั้น ที่ทำให้คุณต้องเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปในตอนนั้น ฉันก็แค่อยากจะมีความสุขนะคะ สิ่งที่เขาได้เลือก สิ่งที่เขาได้ทำกับคุณในตอนนั้นนะคะ มันเป็นความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วยาม มันเป็นภาพลวงตา มันเป็นความสุขที่ไม่ได้จีรังยั่งยืนนะคะ เมื่อเขาได้เข้าไปอยู่ในสถานะตรงนั้นนะคะ สิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะดีสำหรับเขา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะ จึงทำให้เขารู้สึกผิดที่ได้ทำให้คุณต้องเสียใจฉันใช้เวลาไปกับการคิดถึงเธอทั้งวัน ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญเลย ความเจ็บปวดปลุกให้ฉันตาสว่าง ฉันเคยถูกคนที่ฉันรักทอดทิ้งมาก่อน ฉันไม่รู้สึกเลยว่าเธอรักฉันเลย ฉันคลั่งรักก็เพราะเธอนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเข้ากันได้ดีกับเขามากแค่ไหน ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรจะทำอะไรกันแน่ ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาบางครั้งเขาก็อาจจะมีน้อยใจนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้คนอย่างที่คุณต้องการหรอกนะ เธอสูงส่งเกินไปสำหรับฉัน ที่เมื่อกี้บอกนะคะคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างอะไรกันบางอย่าง ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บปวด และการตัดใจจากเธอเป็นเรื่องยากจริงๆ เขาไม่สามารถจะตัดใจจากคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้านะคะ ฉันนึกแต่ถึงแต่ความผิดพลาดในอดีต ฉันรู้สึกเหมือนถูกตัดจับตามองตลอดเวลา ฉันขอเวลาทบทวนเรื่องนี้อีกสักพัก แล้วบทสรุปนะคะ ฉันรู้สึกผิดที่ผลักไสเธอไป ก็พูดง่ายๆว่า สิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแค่ไหน ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆในความสัมพันธ์ มันอาจจะมีประเด็นกันบ้าง อาจจะมีความไม่มั่นคงกันบ้างนะคะ อาจจะมีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง นั่นเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงแรกที่อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้กันและกันได้มากพอนะคะ จนกระทั่งเวลาผ่านไป การที่เขากับคุณได้คุยกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาต่อกันมากขึ้น ได้ผ่านอะไรมาด้วยกันมากขึ้น จึงทำให้เขารู้ได้แล้วว่า คุณนี่แหละคือคนที่เข้ากันกับเขาได้ดีที่สุด คุณนี่แหละคือตัวจริงของเขา คือคนที่เขาจะรักษาเอาไว้ และจะไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปไหนอีกเลย เขาจะรักและเขาจะมั่นคงต่อคุณตลอดไปค่ะ